สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับต้นจาก iton5 ครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักเทคนิคอันนึงนะฮะถือว่าเจ๋งมากเลยคือการใช้ keyword นะครับแล้วสามารถสร้างเป็นภาพแล้ว keyword นั้นก็อยู่ในภาพของเราได้ด้วย โดยใช้เพียงแค่ลิงก์เดียวเท่านั้นเองนะครับ จากที่เห็นอยู่บนหน้าจอตรงนี้ของเรานะครับเดี๋ยวผมจะคลิกตัวอย่างให้ดูก่อน นี่แน่มันคือลิงก์ไฟล์ภาพนะครับ ซึ่งเราพิมพ์คำว่าอะไรไปนะ มันก็จะเป็น ตัวอักษรนี้อยู่ในภาพเลยแล้วเราก็นำภาพนี้มาประยุกต์ใช้ไปเล่นหรือจะเซฟเป็นภาพเก็บไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างเมื่อกี้จากที่คลิกแล้วมาอธิบายนิดนึงก่อนว่า ตอนที่เราจะเอามาใช้งานตรงนี้นะไอ้ลิงก์ภาพเนี่ยผมจะทิ้งไว้ที่ใต้ description นะครับ เอาไว้ให้เพื่อนๆสามารถเข้าไป copy ไฟล์นี้แล้วก็ไปแก้ไข แต่เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าเราควรจะไปแก้ไขอะไรและแต่ละส่วนมันคืออะไรนะฮะ ในที่เห็นในตรงนี้นะครับก็คือตัวที่เขียนว่า เอช ที ที พี เอส นะครับก็ ตัว placehold นะครับ .jp ก็คือเป็นของญี่ปุ่นนั่นเอง แล้วคราวนี้นะครับไอ้หนึ่งร้อยสี่สิบที่เห็นอยู่ในภาพตรงนี้คืออักษรนะครับ ตัวขนาดของอักษร แล้วก็หลังจากขนาดตัวอักษรก็จะมี slash พอหลังจาก slash เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ใส่โค้ดสีนั่นเองครับ สีอันนี้คือสีของพื้นหลังของตัวภาพนะครับ ซึ่งผมก็ใช้เป็นสีฐาน สิบหก นะก็คือ หนึ่ง เจ็ด เอ ศูนย์ สอง เก้า อันนี้ก็คือสีเขียวนั่นเองเนี่ยพอคลิกมาก็จะเป็นสีเขียวประมาณนี้ ถ้าเราเปลี่ยนสีอื่นก็จะได้อีกสีหนึ่งอ่ะเราดูนะ ผมก็จำได้แค่เพียงสีเดียวเท่านั้นเองนะ ก็คือดำกับขาวเนี่ยส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็ไปหาเอาตามโค้ดตัวโค้ดสีได้เลยนะครับ color เอช ที เอ็ม แอล ประมาณนี้ได้เลยนะอ่ะถ้าสีดำผมก็จำได้ว่ามีศูนย์ทั้งหมด หก ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณนี้อ่ะถ้าผมคลิกเข้าไปนะครับ เมื่อกี้นะ ตอนแรกนี่ สีเขียวใช่ไหมครับที่คลิกครั้งแรกนะ นี่คือสีเขียว พอเราเปลี่ยนสีเข้าไปครับ คลิกอีกครั้งหนึ่งปึ้งกลายเป็นสีดำนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ หลังจากที่เป็นแบบ slash ออกมาแล้วนะ ก็ จะเป็นอีกอันหนึ่งครับ หลังจากสีก็จะเป็นตัวอักษรนะครับ อักษรตัวอักษรก็จะเป็นสีอ่าเป็นสีขาว ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าจะใช้สีตัวอักษรสีอะไรก็ได้นะ ก็ลองไป match สีดูแล้วกัน แล้วก็ถ้าวิธีการ match สี อยากจะรู้ว่า match สียังไงก็ลองไปดูคลิปอื่นๆที่ผม เคยทำเอาไว้นะมันจะมีเรื่องของการ match สีว่าสีไหนตัดกับสีไหนสีร้อนสีเย็นยังไงนะฮะลองเข้าไปดูก็ได้ แต่ในตรงนี้ F หมดเลยนะครับ ก็คือสีขาวนั่นเอง จากนั้นครับหลังจาก F หมดเลยเนี่ยก็ slash ก็จะเป็น ความกว้างความสูงนั่นเองนะฮะ พันเก้าร้อย เนี่ยคือผมทำเป็นแบบแนวนอนก็จะเป็นความกว้าง ขึ้นต้นนะ ข้างหลังพอคูณไปด้วยนะครับ แล้วก็ตามด้วยข้างหลังข้างหลังก็คือความสูงของภาพนั่นเอง แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็จะใส่นามสกุลเข้าไปนิดนึงว่าเป็น พี เอ็น จี แล้วค่อยไปใส่ question mark ตามด้วย text จากนั้นนะครับ text ปุ๊บเท่ากับข้างหลังเท่ากับนี่แหละ คือคำที่เราจะไปเปลี่ยนรูปแบบนะครับ ในการใช้งานอ่ะอย่างเมื่อสักครู่นี้ผม copy มาแล้วนะอ่ะผมวาง ผมจะเปลี่ยนใหม่ครับ ผมจะไม่ใช้จะไม่ใช้ตัวที่เป็น it's me แล้วคราวนี้ผมจะใส่เป็นชื่อผมบ้างอ่ะ iton5 นะครับ แล้วถ้าเราจะเว้นวรรคนะครับ ก็ใส่เครื่องหมายบวกก็ได้ แล้วก็ตามด้วยอ่ะ L A E ประมาณนี้นะ ถ้าผมเล่นนะ ก็จะได้ตัวที่เป็นสีเขียวอักษรนะครับ ไม่ใช่สีพื้นหลังพื้นหลังสีเขียว แล้วก็ตัวฟอนต์จะเป็นสีขาว จากนั้นก็ตามด้วยอักษรที่เราคีย์เห็นไหมฮะ เราก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมา แล้วเราก็เอาไปใช้งานก็ทำให้เป็นลิงก์ไฟล์ภาพได้เลย ก็อยู่ที่ว่าเราจะใช้ความกว้างความสูงของตัวภาพเท่าไหร่นะครับ นี่ก็คือหลักในการใช้ จากนั้นถ้าสมมติว่าเราจะไปประยุกต์ใช้บ้างนะ เอาตรงนี้ไปเล่นกับใน LINE OA ของเรา หรือเราจะ หยิบไปประยุกต์ในรูปแบบอื่นๆ หรือเราจะไปทำในหน้าเว็บไซต์ก็ได้นะ แล้วเราก็ใช้ลิงก์ตัวนี้แหละ เข้าไปดีไซน์ให้ คราวนี้ถ้าสมมติว่าผมจะมาเล่นกับ LINE OA บ้าง ผมจะเอา เริ่มต้นจากตัวแรก it's me นี่ก่อนเลยนะ เอามาทำเป็นรูปภาพใช่ไหมฮะ ผมก็จะมีคำสั่งของผมอยู่แล้วนะ ใน LINE OA ของเรานะครับ ก็คือใช้แค่คำว่า image comma แล้วตามด้วยลิงก์ของ ตัวรูปภาพนั้น เราก็จะไป create ตัวไฟล์ภาพนั้นออกมานี่นะครับ นี่ก็คือรูปภาพนะครับ พอคลิกเข้าไปก็เป็นไฟล์ภาพสามารถเซฟได้เหมือนปกติเลย เราจะเอาอีกคำหนึ่งก็ได้นะอ่ะอีกคำหนึ่ง img อันนี้ของผมเองนะครับ ไอ้ผมต้องไป copy นี่สิ อันบน อ่ะ แล้วก็เอามาวาง ถ้าอยากจะเปลี่ยนคำว่าอะไรก็ลองดูนะครับ สามารถทำแบบนี้ได้ นี่ประมาณนี้ แล้วถ้ามีคำถามว่า เอ๊ะทำแบบนี้ได้เสร็จแล้วเนี่ย สามารถรองรับภาษาไทยได้ไหม ไปลองดูครับว่ารองรับภาษาไทยได้ไหมนี่แน่ ก็แบบเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วผมจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะ ผมจะใส่ชื่อ อ่ะ สมชาย แล้วก็ตามด้วยนามสกุลไป นี่ สมชาย แล้วก็ชายสมนะ นามสกุลเขา ก็คลิกเข้าไปครับ ก็จะทำการไปสร้าง create ตัว อ๋อ เมื่อกี้ผม copy มาไม่ครบนะ เอาใหม่ทีที ปุ๊บ อ่า ทีที นี่นี่ แล้วก็วาง ไม่แน่ใจว่าติดเรื่องอะไรนะ อ่ะ รออีกที สมชาย แล้วก็บวก อ่ะใช่สม นี่เน่ ทำไมมันไม่เป็นไฟล์ภาพ ตรงนี้นะครับเห็นแล้วฮะพอคลิกมาก็จะเป็นภาษาไทยรองรับมาแล้วนะครับก็สามารถที่จะใช้ภาษาไทยก็ได้นะแต่ตรงผมเนี่ยผมน่าจะผมรู้ตัวเองแล้วว่าทำไมถึงยังไม่ได้เพราะว่าผมต้องใช้ตัว encode ตัวที่เป็น ยู อาร์ ไอ ในการที่จะแปลงภาษาไทยให้เป็นลิงก์ภาษาอังกฤษแต่เราก็สามารถเขียนแบบนี้แหละตรงๆได้เหมือนกัน นี่นะถ้าสมมติว่าผมไม่เอาคำอ่ะผม copy เมื่อกี้นะ แล้วผมไม่ได้เอาคำสั่งของผมเองนะก็มาใช้งานปึ้งอ่ะภาษาไทย copy แล้ววาง อ่ะนี่ประมาณนี้อ่ะผมลบทิ้งไปก่อนไม่ใช้คำสั่งของผมนะใช้เป็นลิงก์ตรงๆของภาพเลยแล้วกันพอคลิกเข้ามาก็ อ๋ออันนี้ก่อน ผม copy ผิดอันอีกแล้วอ่ะนี่ copy อันนี้ แล้วกดวางอ่าคราวนี้ผมก็จะไปลองเปลี่ยนปึ้ง ลบคำสั่งของผมทิ้งไปแล้ววางลงไปครับมันก็จะเป็นลิงก์ตรงๆนะพอลิงก์ตรงๆคลิกมาก็จะยังใช้ชื่อ ที่เป็นภาษาไทยได้ปกติเลยเนี่ยก็คือไฟล์รูปก็สามารถเซฟรูปปกติได้เลยนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะมาประยุกต์ใช้อีกแบบหนึ่งในการค้นหาข้อมูลของผมเองนะครับเป็นการค้นหาสติกเกอร์ออกมาแล้วผมจะใช้ภาษาไทยแบบเมื่อสักครู่นี้แหละแต่คำสั่งแรกที่ผมทำเนี่ยมันอาจจะติดเรื่องของภาษาไทยนิดนึง เดี๋ยวคราวนี้ดูสิ่งที่ผมทำออกมาแล้วผมจะค้นหาด้วยภาษาไทยนะครับ ปุ๊บอ่ะนี่ผมคำสั่งของผมคือ sharp แล้วตามด้วย keyword สิ่งที่อยากจะหาหาอะไรก็ได้นะสมมติว่าผมจะหาชื่อผมเองอ่ะหาสติกเกอร์ชื่อผม ปึ้งเข้าไป iton five นะครับพอเราใส่เข้าไปปุ๊บระบบก็จะทำการค้นหาสิ่งที่เราเตรียมข้อมูลเอาไว้นี่แน่นะครับอันนี้ก็จะเจอชื่อแล้วนะผมคลิกเข้าไปก็ไปหาชื่อสติกเกอร์ของผมในนี้ก็สามารถค้นหาชื่อของตัวเองได้ถ้าใครเข้ามาเล่นนะครับก็ลองดูแล้วกันว่าชื่อเราปุ๊บแล้วเรามีสติกเกอร์หน้าตาเป็นแบบไหนบ้างก็ลองค้นหาดูได้นะครับแต่เมื่อสักครู่นี้ภาษาอังกฤษนะคราวนี้ผมจะหาภาษาไทยบ้างทำแบบเมื่อสักครู่เลยนี่ สมชาย เว้นวรรคชายสมเลยนี่นี่แน่นี่แต่แล้วผมก็จะให้ระบบไปค้นหา หลังจากนั้นพอค้นหาเสร็จปุ๊บดูนะฮะเดี๋ยวไอ้สีเขียวเมื่อสักครู่นี้ที่เราทำไว้นะครับก็จะขึ้นมาเป็นภาษาไทยก็คือการรองรับภาษาไทยได้นะรองรับได้ทุกภาษาเลย แล้วทำประยุกต์ใช้ในการทำเล่นแบบนี้นะส่วนลิงก์เนี่ยผมจะทิ้งไว้ที่ใต้ description ก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าผมสามารถที่จะเรียกข้อมูลตรงนี้ออกมาใช้งานได้นี่ก็ดูนะครับนี่คือการประยุกต์ใช้จากลิงก์นะเพียงแค่ลิงก์ที่เป็นลิงก์ธรรมดาเลยนะครับลิงก์ที่เอาไว้ทำรูปภาพหรือประมาณนี้เลยนะเราก็เอามาเล่นกับเฟกได้เอามาเล่นกับหน้าเว็บไซต์ของเราได้สามารถเปลี่ยน keyword แล้วให้เป็น keyword ตามที่เราพิมพ์ก็ได้นะครับเครื่องหมายบวกก็คือเว้นวรรคนั่นเองก็ลองใช้ดูนะครับลองประยุกต์ใช้ดูว่า อ่ะไอ้ลิงก์ตัวเนี้ยเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับผมทำ guideline ออกมาให้ดู สอง ส่วนก็คือไฟล์รูปภาพนะแล้วก็ตัวเฟกประยุกต์ตรงนี้เลย ส่วนถ้าใครที่ทำออกมาแล้วติดปัญหายังไงครับ สามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับว่าติดตรงไหนเดี๋ยวเราจะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ หรือจะเข้ากลุ่มในกลุ่มของเราก็ได้นะ อยู่ที่ใต้ description เช่นเดียวกันเลย วันนี้ดูจากเวลาก็ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับ หวังว่าเทคนิคนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ถ้าถูกใจในคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยละกันนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ